สำหรับสถานการณ์อื่นๆรอบโลกวันนี้ไช่อิงเหวินผู้นำของไต้หวันก็เริ่มรับวัคซีนแล้วนะคะซึ่งเป็นวัคซีนที่ผลิตเองโดยไต้หวันขณะที่ที่ประเทศเวียดนามโดยเฉพาะที่นครโฮจิมินห์ช่วงนี้ต้องมีมาตรการเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ค่ะ ตำรวจและทหารในนครโฮจิมินห์ของเวียดนามตั้งด่านตรวจผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเข้มงวดหลังจากทางการเริ่มใช้มาตรการปิดเมืองเข้มงวดอีกครั้งเพื่อรับมือการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยให้ประชาชนงดเว้นการเดินทางและอยู่แต่ภายในบ้านหลังจากนครโฮจิมินห์กลายเป็นศูนย์กลางการระบาดในระลอกใหม่ กองทัพเวียดนามร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นก็จะดูแลการแจกจ่ายอาหารให้ประชาชนในช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อให้นครโฮจิมินห์บรรลุเป้าหมายการควบคุมโรคให้ได้ภายในกลางเดือนหน้า รัฐบาลนิวซีแลนด์ขยายเวลาใช้มาตรการปิดเมืองทั่วประเทศไปจนถึงศุกร์นี้หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า คนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่พบว่าระบาดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเพิ่มเป็นมากกว่า หนึ่งร้อย คนขณะที่การปิดเมืองในนครโอ๊กแลนด์จะดำเนินต่อไปจนถึงปลายเดือนนี้เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อหนาแน่นที่สุด ไช่อิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ไต้หวันพัฒนาขึ้นเองซึ่งผลิตโดยบริษัทเมดิเจนวัคซีนไบโอโลจิกด้วยเทคโนโลยีตัดต่อโปรตีนโดยเป็นวัคซีนชนิดสองเข็มฉีดห่างกัน ยี่สิบแปด วันที่ได้รับอนุมัติให้ใช้งานฉุกเฉินตั้งแต่เดือนที่แล้ว บริษัทผู้ผลิตยืนยันว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพผ่านการทดสอบตามขั้นตอนแล้วและพบว่ามีผลข้างเคียงน้อยมากล่าสุดมีประชาชนมากกว่า เจ็ดแสน คนลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนดังกล่าวแล้ว เวเนซุเอลาเปิดชุมชนแออัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ในเขตซานอากุสตินซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงการากัสให้ผู้คนต่างถิ่นสัมผัสชีวิตของคนในชุมชนทั้งการใช้ชีวิตอาหารพื้นบ้านรวมถึงดนตรีและมีบริการนั่งกระเช้าเพื่อชมทิวทัศน์จากมุมสูงด้วยนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดทัวร์ก็เพื่อให้ผู้คนเข้าใจถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านและลบล้างภาพลักษณ์เดิมๆที่เชื่อกันว่าเขตนี้เป็นพื้นที่สีแดงที่เต็มไปด้วยอันตรายซึ่งได้รับความสนใจทั้งจากชาวต่างชาติและคนท้องถิ่นที่ต้องการสัมผัสความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแออัดด้วยค่ะ และทั้งหมดก็คือทันโลกกับที่นี่ThaiPBS สำหรับวันนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคืนนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ